ไม่ได้รู้เลยว่าเป็นอะไรเออก็ยังไม่รู้
โอ้เจ็บ
นะค่อยก็ถามเจ้าอยู่ว่ามันอะไร
แม่นปานนี้ก็ยอมเลย
เออ แต่มันก็น่าสงสัยที่ว่าห่อลักษณะนี้นะ
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรเออมันอาจจะไม่ใช่
โมเมนต์โมเมนต์เนาะ
หรือใช่ก็ไม่รู้นะ แต่ตามประสบการณ์การ การทำงานมาก็ ลักษณะนี้ก็ไม่น่าจะ
รอด
ไม่น่าจะนั่นครับเพราะตามไม่ใช่เจ้าคนแรกนะครับลักษณะอย่างนี้เยอะแยะ
แหงขนาด เจ็บหัวเลย
ซองก็ใช่ละ เห็นซองก็ใช่ละ
บ่ น้อยเด้อ การให้แล้ว
ถุงละสองร้อย
โอ้สอง สองถุงนู่นเลยนี่
โอ
เออมันไม่น้อยได้นี่
้
สองถุงได้นี่
จ้า
ตายก็มองกู
สอง
แม่นบ่
ว้า
โอ้ย
สุดยอดเลย
มันแม่นอยู่